อาร์ตถามจริงนะ ถ้ายิงแบบนี้ บอกว่าเขี่ยให้เล่นดีกว่า
เอ้า ช่วยถ่ายหน่อยดิ เฮ้ย
เอาแล้วขยับเดินเกมที่เจ้าเบียร์วรวุฒินะ
ใครถ่ายเป็นบ้างอ่ะ
โอ้ดี
อือหือแกนี่
ใกล้จะขึ้น เลท VP แล้วแต่ยัง คงดัมเบิล ในการเล่นประชาชนในท้องถิ่นปากช่องเมืองปากช่องเมืองฟุตบอลบ้านเรา แล้วอย่าบอลใส่ซ้ายลี่ ไอ้ ซ้ายระดับใจ โอ้แต่ทีมงานว่า สายช่วย โอ้โห โอ้บักหม่ำนี่บักหม่ำบ่ โอ้บักหม่ำใช้พุ่มบ่ โอ้บักหม่ำซ้ายไปไหนวะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ซ้ายไปบ้านเข้าบอลนัดหรือซ้ายไปจตุรัสเทียนอันเหมือนหรือจะไปหนองประโคกโอ้แต่ซ้ายเฉียดเสาไปฮะ เอาแล้วตัวนี้ฮะ ทุกคู่นี่มีสกอร์หมดเลยจริงนะ ตั้งแต่แมตช์เปิดนะวันอังคารแล้ว โอ้โห 2-2 ใช่ฮะ
ใครขึ้นแล้ว แล้วทำไมมันเป็นแสง
เอาแล้วนี่ โอ้ยจะเบิร์ดไป โอ้โห ตัวมาจากป่าไผ่ทั้งนั้นเลยฮะ โอ้จีจีถอนทีมไปฮะ ขายนักเตะแล้วเสียความจำจ้าบขายนักเตะไปก่อน โอ้เสียดายจีจีฮะ ยังอยู่เลยก็สร้างสีสันได้ฮะ มาที่เจ้าเบียร์วรวุฒิฮะ วางบอลมาในแดนหน้า แล้วบิดมาได้ดีนี่ขยับบิดไปที่ฝั่งซ้ายตอกลูกส้นตีนนั่นแหละเขาเรียกว่าลูกส้นตีนโอ้โหเพราะว่ามึงตอกไม่ดีนี่เอง เอาละตอกไม่ดีขยับจับไปลูกทุ่มสำหรับจังหวะนี้เจแอนทะเลสดแล้วจังหวะโยกมาในแดนของนี่ทีมงานนี่น้องกัปตันเอ็กน้องมาตินน้องมาตินวางซ้ายนี่ไปที่ฝั่งซ้ายแล้วก็ขยับกลับบิดมาที่ประเด็นหมายเลข22 22ไปไม่ได้โดนเพรสซิ่งแล้วย้ายมาที่ผู้สามตัวอย่างเจ้าเต้ยฮะ เต้ยฝากมาที่เจ้าเบียร์ โยกย้ายมาใหม่ฮะ อุ้ยนี่มันพี่เบิร์ดเลยว่ะชื่ออะไรวะ ไอ้บิ๊ก แหมเบิร์ดบิ๊ก โอ้แต่ไปแพ้พาจันทึกเลยลืมชื่อหมดแล้ว หลังๆไม่ค่อยได้โชว์เยียนโฉม เคยวางมาแล้วจังหวะนี่ครับอุสกิลยังไม่ผ่านนะ โอ้สุดท้ายพัด ผู้เล่น น้องกัปตันเอกน้องมาตินนะ เจแอนทะเรโอ้โหแล้วจะว่า วางบอลขึ้นเคโก้ไอ้ฮิฟี่ เคที เค โอ้ เย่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 เชโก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  ไอ้โว้ย น้องเบียร์โอเคไม่เป็นไรบอลมันโด่งกว่าหัวเราเว้ย โอ้ มันเด้งข้ามมาเลย เอาละสกอร์แรกครึ่งเวลาแรก เดินไปออกที่เจแอนทะเลสดและขยับสกอร์ขึ้นนำได้1-0ยังมีเวลาเหลือๆให้กับน้องกัปตันเอ็กน้องมาตินแล้วก็ขยับจับตีบอลมาที่เดอะบิ๊กเดอะบิ๊กนี่จะบิ๊กของขวาโอ้โหของขวาไว้โคตรดีเว้ยแล้วก็ขยับจับจัดมาใหม่นี่บอกเลยว่าทำไม่ได้โดนกระทำไปก่อนเว้ยสำหรับนี่ทีมงานกัปตันเอ็กน้องมาตินแล้วก็ขยับจับตีบอลมาได้หรือไม่ได้เรียบยังอยู่ เอาแล้วขยับจับตัวมาแล้วมันอยู่ที่เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดใส่ขวาเรียบยังอยู่ เอาไว้เดอะบอมแล้วก็ขยับจับเก็บบอลไม่ได้เลยขยับจับไปลูกทุ่มที่เดอะเบียร์แล้วที่นั่นกัปตันเอ็กน้องมาติมแล้วขยับจับทุ่มไปแล้วจะเพปั๊บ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 เอาแล้วเดินเกมมาน้องกัปตันเอ็กน้องมาติมขยับแหวกแหกด่านมาแล้วก็ตีบอลมาใหม่นี่ครับการเดินเกมคู่นี้ว่า สูแล้วก็สูสีแน่นอนฮะ เอาแล้วมาที่ฝั่งซ้ายโยกย้ายมาใหม่แล้วก็โยกมาที่เราไปไม่ได้มาฝากไปที่เจ้าบิ๊กแต่แดนตัวเองของน้องกัปตันเอ็กน้องมาตินแล้วก็ยัดมาแนวลึกแล้วขยับจับปิดบิวอัพเกมแล้วโยกย้ายนี่ฮะที่ฝั่งซ้ายแล้วย้ายมาใหม่ได้หรือไม่ได้ได้เปรียบเดินทางต่อเรียบยังอยู่เรียบยังอยู่เรียบยังอยู่โอ้ระบาดโอ้โหแม่งแท็กแท็กแท็กแล้วก็แท็กแท็กแท็กแล้วก็แท็กแท็กแท็ก แท็ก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  เอาเลยมาทีเจ้าบอมเอาเลยมึงทีกูทีเสียกูเสียทีเอาแล้วขยับมาใหม่ที่น้องกัปตันเอ็กน้องมาตีตุ๊ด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 เรียบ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 หลุดออกหลังไป โอ้ โหกูพยายามให้มันใส่สกอร์มันก็ไม่ใส่สักที ไอ้แง่เปลี่ยนผ่านคนภาคเลย เอาละวางบอลยาวฮะเจแอนทะเลสดของดีผังสองอีฝากนี่ร้านเจแอนทะเลสดไปด้วยนี่มาที่เดอะบิ๊กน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 ี่เดอะบิ๊กเอาละไปไม่ได้ไปพลาดยกยาวไปที่เต้ยนี่สามประตูชั้นดีอีกหนึ่งผู้เล่นว้าววางบอลยาวมานี่พับอึกได้ดียังตามมาเก็บได้ดีนี่ระหว่างแวบพับงาพับงาพับพับพับเอาละเว้ยยังอยู่โอเคโดฟาวแล้วก็ยับจับตีบอล แล้วก็หลุดออกหลังไปฮะ จะบอกว่า หม่ำต้องรีบยิงนะอย่ามางึกงึกงักงักแม่นะ มันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นจังซีจังซัก มันเป็นยังโซยังเซ เอาแล้วอย่าไปโซแล้วอย่าไปเซ ยิงได้ก็ต้องรีบยิง ดีเจ้าเต้ยฮะ โอ้ยอยู่ในเกมครึ่งเวลาแรกฮะ ยังมีเวลาแบบเหลือๆเลยฮะ แต่ตรงนี้เหลือจะเชื่อ เจแอนทะเลสดขยับสกอร์ขึ้นนำด้วยสกอร์1-0โอ้จังหวะบอลหลุดออกหลังไปแล้วฮะ เอาละมาที่เมสซี่จอย แมสซี่จอยโอ้เรียกว่าฟาวเสียแล้วฮะมีมือไปดึงขอโทษกันโอเคฮะ เอาเยอรมันได้กินไหมเยอรมันลูกครึ่งได้กินนะเมื่อคืนเนี่ย นะใช่ไหม เยอรมันลูกครึ่งนะแบงค์เมื่อคืนเยอรมันลูกครึ่งใช่ไหมเออ <laughs> โอ้นี่เล่นสูงตาย <laughs> ให้เล่นตัวไปเล่นสูง นี่เวลาให้ทีเด็ดไม่เคยเชื่อนะ เอาเล่นตะกอร์สูง <laughs> เอาแล้วนั่งท่องว่าจะเล่นเยอรมันเยอรมันสุดท้ายไปเล่นตะกอร์สูง โอ้โหแต่ละองค์นี่ เหนื่อยจริงๆ <laughs> วางบอลยาว มาที่มุมธงฮะ วันนี้ให้ โครเอเชีย ฟาวเสียแล้วฮะ โอ้แล้วก็ ไอโอเดการ์ดมันอยู่ไหนวะเดนมาร์กไหมอ่ะ
ขาอ่อนจานเป่าทำไมมันล้มเองหนุ่ยอ่ะ
โอ้โหอย่างเงี้ยต้องลองละ อังกฤษมาเท่าไหร่ ฮะ พี่จะบ้าเนี่ยอังกฤษกับเดนมาร์ก2 ลูก หาลูกนี้มาวาง ชมลูกฟรีคิกดีกว่า พักยูโรก่อนมาที่ลีกท้องถิ่นเอาในจะวาง พับ โขกย้อนนะมันหลุดออกหลังไป
ตอนสมัยก่อนตอนที่ยังไม่สนิทกับผมนะไม่โดน ตอนหลังไม่เตะไม่ได้เราสนิทกันละ
แล้วก็บอกเลยว่า
ตอนใหม่ๆก็มีพวกใครอะไอ้บอย
เจแอนทะเลสดวันนี้ไลฟ์สดด้วยฝากลูกค้าในไลฟ์สดด้วยนะ ร้านเจแอนของผมอยู่ที่ถังสอง โอ้โหก็พวกนี้แหละนะของสด นะไม่ว่าจะเป็นผัก เอาไม่ใช่ กุ้งไอ้หมึกกุ้งนะแล้วก็ชูชิ นะแล้วก็เนื้อ หมูย่าง มีหมูย่าง เหมือนหมูกระทะนี่แหละซื้อพริกย่างที่บ้าน ใช่โอ้พี่กว่าจะกลับเขาเก็บร้านแล้วพี่ ครั้งหน้าพี่ก็สั่งผ่านร้านไปเลย ให้เขามาส่งที่สนามนี่แหละที่เขามาเตะ
7 คนอ่ะไอ้บอลสนามเนี่ยมันต้อง
โอ้ดีฮะเทิร์นมาแกะดอกนี้ฮะยิ่งกว่าแกะกองอีกเอาละแทงแนวลึกมาที่เดอะบัมมัมแล้วก็บัมมัมแล้วก็บัมบัมให้ ไอ้เหี้ยยิงที่ขาตึงที่หน้ากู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  เย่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 โจกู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  กู กู กูเขาไม่ได้ว่ามิสเตอร์มัมฮะ โอ้แก้ตัวได้เฉยเว้ยไอ้ยี่เฮ้ยมัมยิงเสร็จออกเลยเหรอ เฮ้ยยังอยู่ เอาแล้วกลับมาเสมอกันด้วยสกอร์1-1ฮะสำหรับครึ่งเวลาแรกคู่ที่3ลีกท้องถิ่นนี่อำเภอปากช่องที่สนามเดชกรสเตเดียมนี่ดีกีความมันแล้วเว้นกันไปแล้วระวังกันด้วยโอเคเดินทางต่อนี่ฮะไม่ฟาวบอกว่าอย่าไปหยุดอย่าไปท้ออย่าไปห่ออย่าไปเหี่ยวอย่าไปเถียงกับผู้ตัดสินเอาแล้วพับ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 ใครเตะขามันวะแล้วก็หยับจับโยกมาใหม่นี่ฮะโอ้นี่เดอะบิ๊กเก็บไม่ได้เสียบอลกับเจเอทะเลสดแล้วก็หยับจับโต้มาไม่ผ่านเจ้าเบียร์วรวุฒิระวางมาที่เจ้ามัมนี่มัมของดีจะใช้ยภูมิมัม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 ปั๊บสับดีก็โอ้โหหลอกหนึ่งทีแล้วนี่คาราวาด้วยหัวแล้วขยับเทิร์นออกมาแล้วจังหวะบอลหลุดออกข้างไปฮะ จังหวะสุดท้ายไปโดนผู้เล่นของเจแอนทะเลสดฮะ เอาแล้วจังหวะวัก ระวังระวังด้วยฮะ ออกมานะ ดีเจาะอาร์ตฮะ ย้ายมาใหม่1-2โอ้โห ดีฮะครึ่งหนีได้โอ้โหโทษกันโอเคขอโทษกันขอโทษกัน โฆษณาไปแล้ว โอ้เงินแสนขอไปคิดดูก่อน ตอนนี้ซื้อเงินร้อยก่อน
เนาะอันนี้แถวขังกันหมดเลยนะ
เจ็บดังเจ็บดัง
ซ้อมกันอยู่นู่นหมดเลย
เดี๋ยวก็เป็นเอบัปเป้เอบัปเป้ เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะเป็นเอบัปเป้ ไม่มันมาซ้อมเห็นมันใส่เลย ฮะอามมาซ้อมเห็นมันใส่เลย <laughs> เออนี่ สุดยอด เทจัดเทจัด
บ้านมันคือความสนุกก็ต้องเอาคนแถวบ้านเล่น
เดี๋ยวเจ้าเอิร์ธวางไว้ขึ้นแค่โอ้โหดูดิเต้ย
ตำบลเราเนี่ยมันจัดผิดไปหน่อย มันมีคนในต
ตียาวลุยของแท้ จังหวะรวบกวดแล้วหลุดออกข้างไปฮะ
เต็ม ตำแหน่งไหน
นี่ 1-1ฮะ
หน้าไหมเล่นหน้าไหมเดี๋ยวรอเปลี่ยน
เจ้าเตยวางไปใหม่ที่ฝั่งซ้าย
ไอ้ ริว
วางไปที่เจ้าเบิร์ด โอ้ไม่เร่งไม่รีบฮะโยกย้ายมาที่สามตัวอย่างเจ้าเต้ย มาที่เจ้าบิ๊ก บิ๊ก77ยัดในแดน เจแอนทะเลสดเก็บของเจ้าอาร์ต วางมาใหม่ วางอยู่ที่เจ้าอาร์มฮะ โยกย้ายไปที่ฝั่งซ้ายไอ้เหี้ยการขึ้นเกมแบบโอ้โหจังหวะบอลมันไม่เชื่องเท้าจังหวะต้องเคลียร์หลุดออกข้างไปก่อนนะ โอ้เพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บ ลูกนี้ เจ้าเบียร์วรวุฒินะบอกเห็นเพื่อนเจ็บลูกเคลียร์ออกนะไม่ได้เตะทิ้ง
น้ำ
เอายูโรเตะแล้ว โอ้โหคู่2 ทุ่มลงแล้วฮะ
เอาน้ำมาน้ำให้พี่ดินั่นน่ะ น้ำให้พี่
ใครลงเอาแล้วบอกว่าเจ็บ ไหน ดูทรงเอาธนบัตรลงแทนไอ้แบงค์ดีกว่าธนบัตรกับแบงค์อันไหนเดียวกันนะ แบงค์มันแบงค์นิดเดียว <laughs> ขอเสียงปรบมือฮะ
แพงเว้ย เหี้ยความน้ำแพง หมดเป็นหมื่นค่าเสื้อ อันนี้เงินหมื่นนึงผมทำอย่างไรแค่สองชุด ใช่ ได้สี่ตัวพี่ตุ๊กออกโคราชมานะเสียเสื้อไปสี่ตัว
อาร์มสองอาร์มประตูก็อาร์ม
ผมว่าชุดโคราชผม อยู่ที่เราต้องโตมาก่อน
เอามาสลับรับชมฮะ จังหวะฟรีคิก เจ๊แอนทะเลสด โอ้จะสดและทะเลหรือไม่แล้วใส่ขวา ที่ทะเลบอกมันเค็มนะแต่ของที่เจ๊แอนทะเลสดดีของสดทั้งนั้นนะไม่เค็มฮะทั้งจืดทั้งหวานทั้งมัน นี่ฝากร้านที่ผักสองด้วย เอาละฮะขยับจับเป็นลูกทุ่มฮะ ที่เจ้าอาร์ต ไม่ผ่านน้องกัปตันเอ็กน้องมาติน จังหวะคอฟซ้ายกลับมา นี่เจ้าโอมย้ายไปใหม่ โอ้เลื้อยมาจะเบิร์ดฮะ มาที่คู่หูพี่ชายอยากจะบิ๊ก
บางทีเจ็บ
แล้วเปลี่ยนไปที่ฝั่งซ้าย โอ้ซ้ายเดินทางช้าฮะ แล้วก็จังหวะไม่ทันเสร็จแล้วฮะ
ไม่เราเก็บเอาเด็กบ้านเราเล่น ผลงานมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ กลายไปทุกแมตช์ ส่วนมากไอ้ที่ไปก็คือเด็กบ้านเราไปแต่เด็กที่อื่นที่มาเล่นกับเรา
เอาแล้วเก็บไม่ได้ฮะไปเสียบอลกับเจ้ามัม โอ้จังหวะไปตัดฟาวล์ฮะบอลลังต่อไม่ได้ฮะ
เนี่ยได้ซ้อมเนี่ยพอเป็นเด็กบ้านเราเอาอาทิตย์หนึ่งซ้อมกลางวัน2 วันมันก็ ยังเรียกซ้อมอย่างแน่อันนี้ไม่เคยเลย ปีหนึ่งวันหนึ่งยังไม่ได้ซ้อมเลยพี่ถึงวันแข่งไปแข่ง
เอาละมารับชมจังหวะฟรีคิกฮะ
ยิ่งถ้าเป็นบอลสองวันอ่ะซ้อมไม่ได้เลย
สำหรับเจ้าเบิร์ด
แต่ถ้ามันหลุดรอบแรกไปได้ทีไร บอลวันสองมันมีวิตลอดเพราะเหมือนวันแรกมันซ้อม
เจ้าเบิร์ด วีวีฟุตเรียบโอ้ไม่ผ่านเจ้าอาร์มฮะยืนตำแหน่งได้ดีเช่นกันนะ โอ้ลูกมันมุดจะตกพื้นอยู่แล้วฮะ นี่ครับลูกทุ่มของเจ้าเบียร์ มาที่เจ้าเต้ย เต้ยย้อนมาให้กับเจ้าเบียร์วรวุฒิฮะที่ริมเส้นฝั่งขวา นี่ไม่ได้ต้องฝากมาที่เจ้าบิ๊กฮะ นี่เจ้าเต้ยฮะฝากมาที่เจ้าบิ๊ก โอ้ในจังหวะเก็บบอลแล้ว เดินทางของบอลมาที่เจ้าบิ๊ก ย้ายไปที่ฝั่งขวา เจ้าเบียร์ วางบอลไปในกรอบเขตโทษแล้วเคลียร์มาโอ้เจ้าอาร์มนี่ยืนตำแหน่งได้ดีฮะ เออจังหวะโอเคระวังด้วยระวังด้วยจังหวะกระโดดเข้ามาขอโทษพี่เขาด้วยโอเคกดแล้วเล่นเลยฮะแล้วจังหวะเดินทางต่อ เดี๋ยวจะให้ใบเหลืองฮะ โอเคฮะ เป็นใบเหลือง สำหรับ ทีมงาน เจแอนทะเลสดผู้เล่นหมายเลข15แล้วจ่ายไม่ผ่านนะสำหรับเจ้าบิ๊ก เสียบอลนะ ฟาวล์ฮะเช่นกันฮะ ขอโทษกันขอโทษกัน
จังหวะเนี้ยน่าจะวิ่งให้แล้วให้ พี่แชมป์เอ้ยให้พี่อาร์ตวิ่งเลย
เออเตะไป
แทงให้พี่อาร์ตเลย
เอามาไม่ทัน
แต่กดได้เร็วให้กดบอลให้นิ่งฮะแล้วตรงจุดที่ฟาวล์ด้วย
นิดหน่อยโอ้ยไม่ถึงเมตรหรอกเนี่ย
เอาแล้วเดินเกม
เปรียบอะไรถึง10
สำหรับเจ้าอาร์ม
พยายามโยนออกอีกมาดูในไกลเกิน
เจ้าอาร์มวางบอลยาวๆมาขึ้นโอ้โห
ใครจะโมงนะดูกองหน้าแต่ละ
นิดเดียวฮะนิดเดียวฮะนิดเดียวจะข้ามไปสนาม7คน
เดี๋ยวมันก็เตะออกแล้ว
โอ้ยเรียกอาจารย์กันหมดเลยอ่ะ อาจารย์ไม่ได้จบ
อาจารย์แค่ขับรถตู้เด้ออาจารย์อ่ะแต่ไม่ได้เป็นครูเด้อ
ครูนะ อาจารย์ขับรถตู้อยู่ <laughs> นี่จบพละชัยภูมิฮะ แต่สำหรับเป่ากบ มีรุ่นไหนแล้วได้รุ่นใหญ่เอาแล้วเจ้าแบงค์ฮะ อยู่สปอร์ตพาราโคนโอ้โห เกือบมุดนะ เอาละทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีต่อจากนี้ไปฮะ สำหรับคู่ที่3ลีกท้องถิ่น อำเภอปากช่องสนามนนทกรสเตเดียม
ไก่ทอดเดี๋ยวไปตามส้มตำ
นี่มาที่จะมัมโอ้โห นี่มันเป็นระวังระวังอย่าไปวิ่งบนปูนนี่หงายหลังทับพับเลยนะ เอาละทนคนเจ็บครึ่งเวลาแรก1 นาทีมาที่เจ้าแบงค์ยูสปอร์ต นี่ โอ้ ย้ายเลยยัดมาเก็บได้ของเจ้าบิ๊ก เอาขยับ โอ้โหจะใส่ นี่เจอแมสซี่แมสซี่จอยแมสซี่จอยนี่นักเรียนไทยเข้าในด้วย
เร็วลงไปช่วยเพื่อนเร็ว
มาที่เจ้าบิ๊กฮะ
ตามตาม
ย้ายมาที่เจ้าบิ๊ก2เราใส่ซ้าย โอ้ซ้ายสุดท้ายหลุดออกหลังไปฮะ
พี่มาถึง
โอเคฮะจบครึ่งเวลาแรก20 นาทีเดี๋ยวครึ่งเวลาหลังอีก20 นาทีมา ต่อสู้กันใหม่ฮะใน